เอ้ยมึงต้องการอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยจะ
เออเออ
สองก็ทะเลาะกันเลยแล้วจะพักถึงขึ้นรถบัสปุ๊บมาง้อ
<laughs> บอรู้ว่าปัญญาอ่อน
มาง้อ เรื่องเขาแล้ววิธีการง้อของเขานะ
เอา
วิธีการง้อของเขานะเออเขาคงเขาคงเรียนรู้ได้แล้วเขาแล้ว
เออ เออ
เมื่อกี้ขอโทษนะ
<laughs> ปัญญา
แบบเออแบบว่าเออโอ้ขอโทษเออ
เนี่ยมันผลักออกเลยเห็นไหม
ไม่ในวันนั้นแหละออกจะมาจากร้านก็ดีกันแล้วค่ะ
เอาจริงนะมันไม่ยอมนะมันผลักออกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ผมพูดกับผมพูดกับเขาว่าวันนั้นคือวันแรกที่เราไปอเมริกาเราถึงพอดีแล้วเราก็บอกว่าพี่จะเอา
เออเออ
ตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมพี่คิดให้ดีนะอยู่ด้วยกันสองอาทิตย์ถ้าเริ่มด้วยแบบนี้อยู่กับใครผมพูดสิ่งที่เขาไปเว้ยขึ้นรถบัสปุ๊บง้อผมเลย
เออ เออ มันก็บอกเออก็จริง
ไม่แล้ว
<laughs> ผมว่ามันก็
<laughs> นี่คือว่า
มันอย่างนี้มันอย่างนี้
ใช่ป่ะแน่เลยอ่ะ
แต่ในวันนั้นคือเรากลืนเลือดตัวเองนะ
เออ
คือใจเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยกูทำให้มึงได้ทุกอย่างอ่ะกูแค่ขอให้มึงถ่ายรูปให้กูได้ไหม
คือมันได้อยู่แล้วแต่
มันได
แต่ว่าเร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 าไม่ได้แบบเราแค่แบบเอางั้นงั้นมึงก็ลองพยายามให้กูสิแบบถ่ายเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันรอบหน้ามึงจะได้ถ่ายกูได้มึงจะเป็นคนที่ถ่ายรูปให้กูได้ไง
้ เออ เออ
แต่ในความรู้สึกเขาคงแค่รู้สึกว่า
เกรงใจอ่ะ เดี๋ยวมันรูปไม่ได้
ก็เอาคนอื่นเออก็ไอ้คนอื่นถ่ายไปเถอะอ้าวเราก็แค่รู้สึกว่า
เออให้คนอื่นเถอะ
กูทำให้มึงเป็นชีวิต <laughs> มึงแบบกูคิดว่ามึงทำได้ตลอดทุกอย่าง
พี่ ในชีวิตนี้ผมรับผมผมกล้าพูดเลยผมถ่ายรูปให้คนไม่กี่คนผมถ่ายรูปไม่เป็นเว้ยพี่
อืม
จริงๆ
นึกออก
แล้วแบบปุ้มเนี่ยมึงได้ยังวะชอบชอบไหมอะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะ
<laughs> แค่วิธีถือก็คงไม่ใช่ละอะ
เออ แล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นพี่เข้าใจป่ะ
เออ
เออกูแบบ
เราก็ชอบล้อกูเป็นคุณลุงทำอะไรไม่เป็นโซเชียลเลยไม่เป็นนู่นนี่นั่นต้องให้เขาสอนตลอด
live stream ครั้งแรกผมก็สอน
เออก็ไม่เป็นไงไม่มีคอมเมื่อมามีคอมตอนโตๆก็ไม่มีกล้องเหมือนกันแต่ก็
เออ
เออ
แต่เดี๋ยวก็ถ่ายรูปดีขึ้นแล้ว
เออ
อ
ถ้าเขาเข้าใจก็คือแบ่งครึ่งกันดิ
ืม
เออ เอาดิ เอาจริงนะเรื่องเมื่อกี้ปัญญาอ่อนมากกูฟังทำไมเนี่ย
<laughs>